สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าวัดผาลาดนะครับ ก็คนเยอะค่อนข้างพอสมควรนะ เดี๋ยวเราเข้าไปในวัดกันครับ หน้าวัดแล้วนะทุกคน ผมว่าทางเดิน มันค่อนข้างที่จะสวยแล้วนะ คล้ายๆญี่ปุ่นยังไงไม่รู้นะฮะ
ถ้าจะให้พูดถึงวัดผาลาดนะครับ วัดนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่สวยงามแบบล้านนาบ้านเรานะครับ แต่ว่าคนไม่ค่อยรู้จักนะ เท่าที่ผมไปนะครับ ก็เจอ 80% นะครับ ก็เป็นชาวต่างชาตินะ ที่นี่ก็มีประดิษฐานของพระพุทธรูปต่างๆนะครับ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างนะครับ ก็ยังเป็นแบบล้านนาโบราณด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะมาวัดผาลาดนะครับ ก็สามารถแวะได้นะครับ ถ้ามาดอยสุเทพนะฮะ ซึ่งถ้าไม่รู้จะมาทางไหนนะครับ ก็แนะนำนะครับ เปิด GPS นะครับ แล้วก็ตามมาได้เลยนะฮะ เพราะว่าหมุดนะครับไม่ผิดแน่นอน ส่วนใครที่เป็นสายปฏิบัติธรรมนะครับ ที่นี่มีสถานปฏิบัติธรรมให้ได้ปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ ซึ่งอากาศเนี่ยร่มรื่นเลย ถ้าใครเนี่ยต้องการที่จะมาสงบสงบนะฮะ ก็แนะนำมาได้นะครับ แนะนำถามเจ้าอาวาสก่อนนะว่าช่วงไหนที่นักท่องเที่ยวน้อยนะฮะ เพราะว่าช่วงไหนที่นักท่องเที่ยวเยอะเนี่ยไม่แนะนำเลย